ตอนเช้านะ หลังจากที่ให้เขาออกไปทำธุระส่วนตัวแล้ว ก็จะกระโดดขึ้นเตียง แล้วก็จะพยายาม <laughs> ให้ลงเตียง เอาลงเตียงหน่อยสิไปอ่ะนายล่ะ Come on in your bed <laughs> นายล่ะนายล่ะ go in your bed <laughs> ที่นอนเขาอยู่ข้างล่างตรงนี้ ให้เขานอนข้างล่าง แต่ชอบนอนเข้ามานอนบนเตียงพ่อกับเตียงแม่ เดี๋ยวจะดันให้เขาลงไปนายล่ะ Come on, get down. นายล่ะ get down. Come on นายล่ะ get down. <laughs> นายล่ะ come on, get down, get down. นายล่ะ get down. Come on, in your bed. นายล่ะ get in your bed now. <laughs> นายล่ะ Come on, in your bed. Come on now, down. แอะนี่ โอ้ ไม่ลง ไม่นอน <laughs> ไปละ